ทำไมพี่แอมถึงอยากรู้เรื่องของผมขนาดนั้นล่ะครับ
ก็ ถ้าพี่รู้ว่าน้องชอบต้น พี่จะได้ไปบอกต้นให้อยู่ห่างๆน้อง แล้วบอกตรงๆนะ ว่าพี่ไม่ชอบมากที่น้องมาคอยอยู่ไกลต้น
เป็นอะไรของมึงวะ
เออ พี่ต้นอาบน้ำแล้วเหรอ
เออดิ โอ้โห ไอ้ที่มึงถอนหายใจเนี่ย เพราะวิชาอารยธรรมเหรอวะ ไม่ต้องห่วงเลยมึง ตอนกูอยู่ปีหนึ่งอ่ะ กูได้ A ทุกวิชาเดี๋ยวกูติวให้
เอ้า เมื่อกี้ยังโทรติดอยู่เลย อะไรของมันเนี่ย ชน ตกลงแกจะให้ฉันติวอะไรทำให้ปะเนี่ย ฉันโทรหาแกไม่ติดเลย พรุ่งนี้ควิสครั้งแรกด้วย ยังไงรีบโทรกลับมานะ เป็นห่วง
ห่มผ้าให้มันสูงๆหน่อยสิวะ มึงไม่สบายง่ายอ่ะ
พี่ต้น
ว่า
วันนี้พี่ต้นรู้สึกไงอะที่พี่แอมมาคอยอยู่ที่บ้าน
ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลย เออ แต่ก็มีโกรธนะไม่รู้แอมจะกลับมาทำไม
แล้ว ถ้าพี่แอมมาตามตื้อพี่ต้นอะ พี่ต้นจะว่าไง
ไม่รู้ว่ะ กูก็ยังไม่ได้คิดเอาไว้อะ ถอนหายใจอีกแล้ว เป็นอะไรของมึง หรือวันนี้กูอธิบายไม่เข้าใจ
เปล่าพี่ไม่ได้เป็นอะไร พี่ต้นนอนเถอะ ชนแค่คัดจมูกอะ
เป็นภูมิแพ้เหรอ
ชนไม่ได้เป็นอะไรจริงๆ เดี๋ยวชนนอนเดี๋ยวมันก็หาย พี่ต้นนอนเถอะ